สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ ในส่วนของวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องของการลำเลียงสารผ่านเซลล์โดยการออสโมซิสนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรบ้างนะคะ การลำเลียงสารผ่านเซลล์โดยการออสโมซิสนะคะ มีด้วยกันสี่หัวข้อวันนี้นะคะ หัวข้อที่หนึ่งก็คือการลำเลียงสารผ่านเซลล์โดยการออสโมซิสนะคะ สองคือกิจกรรมการสังเกตการแพร่ของน้ำเข้าสู่เซลล์พืชค่ะ สามคือการออสโมซิสของน้ำเข้าสู่เซลล์รากพืชนะคะ และสี่กิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจค่ะ ค่ะ ในส่วนของหัวข้อแรกนะคะ วันนี้เราจะพูดถึงการลำเลียงสารผ่านเซลล์โดยการออสโมซิสค่ะ ครูก็มีภาพตัวอย่างของเซลล์ของรากพืชนะคะ ที่ ยื่นลงไปในดินนะคะ ถามว่านะคะ รากพืชในดินเนี่ยทำหน้าที่อะไร อ่า นักเรียนลองตอบครูซิว่ารากพืชในดินทำหน้าที่อะไร อ่า นักเรียนก็ทราบกันอยู่แล้วนะคะ ว่ารากพืชในดินก็คือทำหน้าที่ดูดซับน้ำและธาตุอาหารในดินนั่นเองค่ะทีนี้ต่อไปนะคะ นักเรียนลองคิดสิคะว่าการลำเลียงน้ำนะคะ เข้าสู่เซลล์รากพืชเกี่ยวข้องกับการแพร่หรือไม่อย่างไรนะคะ อ่า ซึ่งวันนี้นักเรียนจะได้ศึกษาและนักเรียนก็จะต้องตอบครูให้ได้นะคะว่ามันเกี่ยวข้องกับการแพร่หรือไม่ค่ะ ต่อไปนะคะ ค่ะ การลำเลียงสารผ่านเซลล์โดยการออสโมซิสนะคะ ครูก็มีตัวอย่างเซลล์รากพืช อ่า เรียนก็จะเห็นเป็นเซลล์ขนรากเนาะที่ทำหน้าที่ในการดูดน้ำนะคะเวลาเรารดน้ำให้พืชเราก็จะใส่น้ำลงไปในดินนะคะ ดังนั้นน้ำในดินก็จะมีการแพร่กระจายจากบริเวณที่มีความข้นของน้ำมากไปสู่บริเวณความข้นของสารน้อย โดยเงื่อนไขของมันก็คือมันจะต้องผ่านเยื่อบางๆที่เราเรียกว่าเยื่อหุ้มเซลล์หรือเยื่อเลือกผ่านนั่นเองค่ะ อ่า ทีนี้เราก็จะมาจำลองเรื่องของการลำเลียงสารผ่านเซลล์โดยการออสโมซิสนะคะ ครูให้บริเวณด้านขวามือเป็นบริเวณที่หนึ่งนะคะ และบริเวณด้านซ้ายมือเป็นบริเวณที่สอง เสร็จแล้วครูกำหนดให้อนุภาคสีฟ้านะคะ แทนโมเลกุลของน้ำ ส่วนอนุภาคสีแดงเป็นโมเลกุลของน้ำตาล หลังจากนั้นครูก็ใส่น้ำกับน้ำตาลลงไปในบริเวณที่หนึ่ง หลังจากนั้นครูก็ใส่ฉากกั้นที่เรียนเห็นเป็นเส้นตรงสีน้ำเงินเนาะ แล้วก็ใส่เยื่อเลือกผ่านที่เป็นเยื่อบางๆ ที่มีรูเล็กๆอยู่เต็มไปหมดเลยกั้นนะคะ หลังจากนั้นครูก็ เอาฉากกั้นออกเพื่อให้ สารเนี่ยนะคะเคลื่อนที่จากบริเวณที่หนึ่งไปบริเวณที่สอง ถ้านักเรียนสังเกตเห็นภาพนักเรียนจะเห็นว่าอ่าโมเลกุลของใครคะที่เคลื่อนที่ผ่านไปได้ มีเฉพาะน้ำเท่านั้นที่โมเลกุลเคลื่อนที่ผ่านเยื่อเลือกผ่านไปได้นะคะ เพราะอะไรรู้ไหมนักเรียน เพราะว่าโมเลกุลของน้ำนะคะ มีโมเลกุลขนาดเล็กกว่ารูของ เยื่อเลือกผ่านก็เลยผ่านไปได้ แต่โมเลกุลของน้ำตาลมีขนาดใหญ่กว่าก็เลยผ่านไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการออสโมซิสแบบง่ายๆนะคะ ต่อไปเรามาดูต่อนะคะ อ่า นักเรียนคิดว่าการเคลื่อนที่ของน้ำเข้าสู่เซลล์รากพืชจะเกี่ยวข้องกับการแพร่หรือไม่อ่านักเรียนจะได้ตรวจสอบความเข้าใจจากการปฏิบัติกิจกรรมดังต่อไปนี้นะคะอ่าไปดูกันเลยค่ะ กิจกรรมที่สองนะคะ เป็นการสังเกตการแพร่ของน้ำเข้าสู่เซลล์พืชนะคะอ่าปัญหาของการทดลองนี้ก็คือกระบวนการที่น้ำเข้าสู่เซลล์รากพืชนะและลำเลียงไปยังเซลล์อื่นๆมันทำได้อย่างไรนะคะอ่ะเรามาดูนะ อุปกรณ์ก็คือแครอทหนึ่งหัวนะคะสองก็คือมีดหนึ่งเล่มสามจุกยางเบอร์สิบที่มีหลอดแก้วนะคะอยู่ด้านในสี่บีเกอร์ขนาดสองร้อยห้าสิบลูกบาศก์เซนติเมตรห้าน้ำกลั่นนะคะหรือน้ำเปล่าปกติก็ได้ค่ะปริมาตรสี่สิบลูกบาศก์เซนติเมตร หกก็คือสารละลายซูโครสหรือสารละลายน้ำตาลนะคะปริมาตรยี่สิบลูกบาศก์เซนติเมตรและเจ็ดปากกาเมจิกหนึ่งด้ามค่ะ อ่าเรามาดูกันเลยนะคะว่าทำยังไง อ่าขั้นตอนนะคะอ่าให้เรียนปฏิบัติตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ถ้าเรียนปฏิบัติได้นะอ่าแต่ถ้าอุปกรณ์ไม่ครบก็ดูกับครูไปก็ได้นะคะอ่าโอเค อ่าเราเอาหัวแครอทมานะคะหลังจากนั้นนำแครอทมาหั่นเป็นท่อนให้มีความยาวประมาณแปดเซนติเมตรค่ะ หลังจากนั้นนะคะขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สองนะคะเราเจาะขั้วตรงกลางให้มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับจุกยางที่เราจะใส่ลงไปแล้วคว้านเอาเนื้อออกเป็นช่องลึกประมาณหกเซนติเมตรค่ะ หลังจากนั้นขั้นตอนที่สามเราก็ใส่สารละลายซูโครสนะหรือสารละลายน้ำตาลของเราลงไปนะคะในช่องที่คว้านประมาณหนึ่งส่วนสองของความลึกนะคะก็คือครึ่งหนึ่งของความลึกที่เราเจาะ แล้วปิดรูที่คว้านด้วยจุกยางที่มีหลอดแก้วเสียบอยู่ก็จะได้ดังภาพนี้นะคะ อ่าได้ตามภาพนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็นำแครอทที่เตรียมไว้ไปวางในบีกเกอร์นะคะที่มีน้ำกลั่นนะคะ หลังจากนั้นนะคะทำเครื่องหมายแสดงระดับของของสารละลายซูโครสนะคะเริ่มต้น ก่อนจับเวลานะคะหลังจากนั้นสังเกตแล้ววัดระดับของของเหลวที่อยู่ในหลอดแก้วทุกๆห้านาทีนะคะเป็นเวลาสามสิบนาที หลังจากนั้นนะคะเราทำการทดลองเสร็จนะคะเราก็จะเอาผลการทดลองมาบันทึกผลนะคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะในส่วนของตารางบันทึกผลก็จะแบ่งไปด้วยสองส่วนส่วนแรกคือช่วงเวลาที่ผ่านไปบันทึกทุกๆห้านาทีจนถึงสามสิบนาที ส่วนขวามือก็คือเป็นระดับของสารละลาย ซูโครสที่วัดจากหลอดแก้วเป็นเซนติเมตรนะคะ อ่าผ่านไปห้านาทีได้สองเซนติเมตรค่ะวัดได้นะคะความสูง สิบนาทีได้ สามจุดสอง เซนติเมตร สิบห้านาทีได้ สี่จุดห้า เซนติเมตร ยี่สิบนาทีได้ ห้าจุดหก เซนติเมตร ยี่สิบห้านาทีได้ หกจุดสี่ เซนติเมตร และ สามสิบนาทีได้ เจ็ดจุดสาม เซนติเมตร ถ้าเรียนลองสังเกตตารางบันทึกผลเรียนจะทราบว่าระดับของของเหลวนะคะหรือสารละลายซูโครสในหลอดแก้วจะมีปริมาตรเป็นไงคะอ่าเพิ่มขึ้นนั่นเองสังเกตได้จากตัวเลขเพิ่มขึ้นนะคะอ่า ต่อไปเราก็จะเอาผลการทดลองนะคะ มาเขียนกราฟเพื่อให้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนขึ้นนะคะ อ่า เวลาเราเขียนกราฟก็จะมีในส่วนของแกนตั้งและแกนนอนนะคะ ทีนี้ครูก็จะให้แกนนอนเป็นช่วงเวลาที่ผ่านไปในหน่วยที่เป็นนาทีที่เรากำหนดก็คือ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า และ สามสิบ นาทีนะคะ ส่วนแกนตั้งก็จะเป็นระดับของสารละลายซูโครสที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วเราก็พลอตกราฟ แล้วก็ลากนะคะ กราฟเป็นเส้นตรง นักเรียนก็จะเห็นว่ากราฟสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทำให้เราทราบได้ว่าเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ ระดับของสารละลายซูโครสเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ จากการทดลองนะคะ ก็ทำให้เราสามารถสรุปผลได้ว่าสาเหตุที่น้ำนะคะ หรือระดับสารละลายในหลอดแก้วเพิ่มขึ้น เพราะว่าน้ำที่อยู่ภายในบีกเกอร์นะคะ เคลื่อนที่ผ่านเซลล์แครอทเข้าไปนะคะ ก็เลยทำให้สารละลายซูโครสในหลอดแก้วเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาค้นหาคำตอบดูนะคะ ว่าจากการทดลองมันเกิดจากอะไรและเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ข้อหนึ่งนะคะครูถามว่าการเปลี่ยนแปลงระดับของสารละลายซูโครสในหลอดแก้วเกิดจากอะไรอ่ะนักเรียนลองคิดซิเกิดจากอะไรคะ เกิดจากการเคลื่อนที่ของน้ำในบีกเกอร์เข้าไปนั่นเองนะคะ ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เข้าไปทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มมากขึ้นนะคะ ต่อไปข้อสองนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนน้ำในบีกเกอร์เป็นสารละลายซูโครส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ซึ่งเหมือนในหลอดแก้วเลย แสดงว่าความเข้มข้นของสารละลายจะเท่ากันก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถามนักเรียนว่ามันจะเกิดการเคลื่อนที่หรือไม่อ่าคำตอบก็คือไม่เคลื่อนที่เพราะความเข้มข้นมันเท่ากัน ก็จะไม่เกิดการแพร่ของน้ำผ่านเยื่อหุ้มเซลล์นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นข้อสามค่ะ ข้อสามถามว่าการผ่านเข้าและออกของสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ของแครอทขึ้นอยู่กับอะไรบ้างคะ ทำไมมันถึงเคลื่อนที่ผ่านได้อ่าถ้าเรียนได้รู้เรียนก็ต้องตอบได้ว่ามันขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสารและโมเลกุลของสารนั่นเอง ถ้าเรียนลองสังเกต ถ้าเป็นโมเลกุลของน้ำเนาะ ตามที่เราได้คุยกันแล้วก็คือโมเลกุลของน้ำมันเล็ก มันก็เลยสามารถเคลื่อนที่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ของแครอทได้ แต่น้ำตาลหรือสารละลายซูโครสมีขนาดโมเลกุลที่ใหญ่ จึงไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ของแครอทได้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ สรุปผลกิจกรรมนี้สามารถสรุปได้ว่าออสโมซิสนะคะ การจะเกิดการออสโมซิสหรือการเคลื่อนที่ของน้ำนั้นได้ต้องขึ้นอยู่กับความแตกต่างของความเข้มข้นของสารในสองแห่งนั่นเองหรือสองบริเวณ ถ้าเกิดมีความข้นเท่าเทียมกันนะคะ หรือเท่ากันก็จะไม่มีการแพร่หรือการออสโมซิสของน้ำผ่านเยื่อหุ้มเซลล์นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูหัวข้อที่สามนะคะ เราจะอธิบายการออสโมซิสของน้ำเข้าสู่เซลล์รากพืช ครูก็สร้างแบบจำลองเรื่องของการออสโมซิสของน้ำเข้าสู่เซลล์รากพืชนะคะ โดยภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยนะคะ เป็นภาพของเซลล์ของรากพืชนั่นเอง ปลายที่ยื่นออกมาตรงนี้ก็คือเป็นเซลล์ขนรากของพืชที่ทำหน้าที่การดูดน้ำนั่นเองนะคะ สอง ตรงนี้ก็คือเป็นท่อลำเลียงน้ำที่ลำเลียงไปเลี้ยงส่วนต่างของพืชนั่นเอง สาม นะคะ ตรงนี้ก็เป็นผนังเซลล์ของเซลล์พืชนั่นเองนะคะ และสี่คือไซโทพลาซึมคือบริเวณของเหลวที่อยู่ในเซลล์ทั้งหมดนะคะ อ่า นอกจากนี้นะคะ เซลล์รากพืชนะคะ หรือขนรากก็จะยื่นเข้าไปในดิน ก็จะมีอนุภาคของดินที่เห็นเป็นสีน้ำตาลเต็มไปหมดเลย ดังนั้นเวลาเราจะให้พืชได้รับการเจริญเติบโตเราก็ต้องให้น้ำใช่ไหมอ่า เราก็ต้องใส่ลดน้ำลงไปในดิน ดังนั้นตอนนี้ในดินก็จะมีอนุภาคของน้ำเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่ในเซลล์พืชไม่มีเลยนะคะ ดังนั้นมันก็เลยเกิดการออสโมซิสจากบริเวณที่มีน้ำมากก็คือในดินมีน้ำมาก เข้าไปในเซลล์พืชนั่นเองอ่าจนทั้งสองบริเวณมีอนุภาคของน้ำเท่ากันนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาอธิบายการดูดซึมน้ำของพืชนะคะ จากสไลด์ที่แล้วก็คือ เริ่มจากน้ำในดินมากกว่าน้ำในเซลล์ขนรากนะคะ ดังนั้นน้ำในดินก็จะออสโมซิสเข้าสู่เซลล์ขนรากของพืชนั่นเองนะคะ ในลำดับต่อไปนะคะอ่าเมื่อน้ำเข้าสู่เซลล์ขนราก ก็จะทำให้น้ำในดินและน้ำในเซลล์ขนรากมีปริมาณใกล้เคียงกันแล้วนะคะ ก็จะสิ้นสุดนะคะ กระบวนการออสโมซิส หลังจากนั้นนะคะ น้ำในเซลล์ขนรากก็จะมีมากกว่าน้ำในเซลล์อื่นๆนะคะ ในต้นพืช ดังนั้นก็จะเกิดการออสโมซิสจากน้ำในเซลล์ขนรากไปหาเซลล์อื่นๆผ่านทางท่อลำเลียงน้ำนั่นเองค่ะ ในส่วนของวันนี้ที่เราเรียนเรียนไปนะคะ เราก็จะมาตรวจสอบความเข้าใจว่าเรียนมีความรู้ความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนเนาะอ่ะเรียนมาดูนะ ตรวจสอบความเข้าใจวันนี้ข้อแรกมาแล้วคุณครูถามว่าออสโมซิสมีผลต่อเซลล์ในเรื่องใดบ้างอ่าถ้านักเรียนเรียนแล้วเรียนก็ต้องตอบได้ว่าออสโมซิสเกี่ยวกับการลำเลียงอะไรของพืชเอ่ยอ่าเป็นการลำเลียงน้ำของพืชนั่นเองออสโมซิสก็จึงทำให้น้ำสามารถแพร่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสองอ่าครูพี่ถามว่าการปลูกพืชในดินเค็มทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีหรือไม่เพราะเหตุใดอ่านักเรียนก็ต้องพิจารณาว่าถ้าเกิดเป็นดินเค็มแสดงว่าในดินมีความเข้มข้นของเกลือเยอะอุ้ยถ้ามีเกลือเยอะแสดงว่าก็มีน้ำน้อยใช่ไหมดังนั้นถ้าในดินมีเกลือเยอะมีน้ำน้อยแสดงว่าในพืชต้องมีน้ำมากกว่าดังนั้นน้ำในเซลล์พืชก็จะเคลื่อนที่ออกนอกเซลล์ทำให้พืชเนี่ยสูญเสียน้ำหรือทำให้พืชเจริญเติบโตได้ไม่ดีในดินเค็มนั่นเองนะคะผ่านนะคะนะ ต่อไปเรามาดูนะคะ ในส่วนของวันนี้เราทบทวนนิดนึงนะคะ ว่าคำศัพท์และหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่เราได้เรียนวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ วันนี้เรียนจะได้ยินคำว่าการออสโมซิสนะคะ แล้วเราก็จะเชื่อมโยงเกี่ยวกับการแพร่คราวที่แล้วเนาะอ่าถ้าเรียนเรื่องการแพร่ไปแล้วเรียนต้องตอบครูได้ว่าการแพร่เป็นการเคลื่อนที่ของอะไรคะอ่าเป็นการเคลื่อนที่ของสารนั่นเองนะคะ ส่วนการออสโมซิสเป็นการเคลื่อนที่ของน้ำนั่นเองนะคะอ่าดังนั้นอธิบายได้ว่าการแพร่แตกต่างจากการออสโมซิสคือการแพร่ของสารเนี่ยคะจะแพร่จากบริเวณที่มีความข้นของสูง ก็คือมีสารมาก ไปสู่บริเวณความข้นต่ำก็คือมีสารน้อยนะคะ ส่วนการออสโมซิสเป็นการแพร่ของน้ำจากบริเวณที่มีความข้นของน้ำมาก หรือบริเวณที่มีน้ำมาก ไปสู่บริเวณที่มีความข้นของอนุภาคของสารน้อย ขอโทษนะคะ อนุภาคของน้ำน้อยนะคะ โดยผ่านเยื่อบางๆที่เราเรียกว่าเยื่อเยือกผ่านนั่นเองค่ะ ดังนั้นในส่วนของวันนี้นะคะ ที่ครูวิทย์สอนเรื่องของการลำเลียงสารผ่านเซลล์นะคะ เราก็จะสรุปได้ว่าการลำเลียงสารผ่านเซลล์มีสองวิธีด้วยกันคือการแพร่และการออสโมซิส แต่การแพร่เราเรียนไปแล้วนะคะ ดังนั้นวันนี้ขอสรุปเรื่องการออสโมซิส ดังนั้นการออสโมซิสก็คือการแพร่ของโมเลกุลของน้ำจากบริเวณที่มีความข้นของอนุภาคของน้ำมาก ไปสู่บริเวณที่มีความข้นของอนุภาคของน้ำน้อยนั่นเอง โดยต้องผ่านเยื่อเลือกผ่านนะคะอ่าเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้เรื่องการออสโมซิสนะคะ นักเรียนพอจะมีความรู้ความเข้าใจเรื่องการออสโมซิสมากขึ้นไหมคะ จากที่เราไม่เคยรู้เลยเนาะ ดังนั้นวันนี้นักเรียนก็จะรู้แล้วนะคะว่าการออสโมซิสคืออะไร ดังนั้นในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็จะจบไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาเรียนเรื่องของการออสโมซิสในชีวิตประจำวันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ดังนั้นในส่วนของวันนี้นะคะ ครูก็จะขอตรวจสอบความรู้ความเข้าใจที่นักเรียนเรียนเรื่องการออสโมซิสด้วยการส่งแบบฝึกหัดไปให้นักเรียนทำนะคะ ว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ สุดท้ายนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอนะคะ การสอนออนไลน์เรื่องการออสโมซิสของครูนี้นะคะ จะช่วยให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเรื่องการออสโมซิสมากขึ้นนะคะค่ะวันนี้ก็จบแล้วนะคะอ่าฝากไว้เพียงเท่านี้เจอกันในโอกาสถัดไปนะคะอ่าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ